มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จับตาด่วนๆ เพจดังเผย หนิงปณิตาอันฟอลโล่ไอจีของสามีแล้วค่ะ ท่ามกลางกระแสข่าวลือความรักที่มีปัญหาของหนิงปณิตาและก็สามีจินจารินธรรมวัฒนะ ล่าสุดนะคะ เพจ Facebook ชื่อดังนายเอนเตอร์เทนได้โพสต์ข้อความชวนจับตามอง อุ๊ย ยังไง หนิงปณิตาอันฟอลโล่ไอจีสามีจินจรินแล้ว #หนิงปณิตาจินจริน หนิงจิน ครอบครัวมีปัญหา ซึ่งเมื่อไปเช็คอินสตาแกรมของหนิงปณิตาก็พบว่าเจ้าตัวไม่ได้กดติดตามอินสตาแกรมของสามีแล้วจริงๆนะคะ ส่วนเกิดอะไรขึ้นแล้วก็บทสรุปของเรื่องราวครั้งนี้จะจบที่ตรงจุดไหน คงต้องรอฟังนางร้ายและก็ผู้จัดคนดังออกมาชี้แจงอีกครั้งค่ะ จับตาด่วนๆ เพจดังเผยหนิงปณิตาอันฟอลโล่ไอจีสามีแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ